ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Filmer Tv นะฮะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปสอนรำฟอร์เรนนะครับผม คือตั้งแต่เล่นเกมนี้มาผม เล่นฟอร์เรนไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่ ตานะครับผม ซึ่งก็ไม่ได้เล่นอีกเลย ผมก็เล่นจนโล่ม่วงนะ แต่ว่าผมก็อยากจะมาสอนทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับการเล่นฟอร์เรนนะ อันดับแรกเราก็จะไปเข้าโหมดฝึกซ้อมนะฮะ ตรงนี้ โอเค เราก็จะเลือกเป็นฟอร์เรนติโนมานะครับผม ผมจะใช้เป็น rune อัตรา critical นะครับ
The fragrance of romance is truly intoxicating.
แล้วก็ตามด้วย flicker ที่จะเอาไปเป็น ที่ฝึกนะฮะ โอเค ตัวละครที่เราจะเอามายำตีนกันในวันนี้ก็จะเป็นทางฝั่งของมาลอดนะครับผม โอเค ตอนนี้เวลาตีสามเจ็ดนาทีนะครับผม ก็ เรียกได้ว่า อัพให้เลเวลสิบห้าเลย โอเคนะครับผม อันดับแรกนะครับผมของการเล่นฟอร์เรนนะฮะเราจะรู้ก่อนว่า
Fairest lady, thy lips are like, um,
ฟอร์เรนเป็นตัว ที่
whatever, I'll finish this later.
ปาดอกนะ เล่นแบบปาดอกไปปุ๊บก็จะมีดอกสามอันตกมาตรงนี้ ตรงนี้ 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 ตรงนี้ใช่ไหม โอเค อันดับแรกของการเล่นฟอร์เรนเลยคือ เราจะฝึกปาดอกอย่างนี้
Let the dance begin.
แล้วก็ดูสังเกตดอกอย่างนี้นะครับผม ดูดอกไว้นะว่าดอกมันตกตรงไหนบ้าง
Luck be with me.
เราก็จะเริ่ม เก็บ ดอกอย่างนี้
Step first, thrust later.
อันดับแรกนะครับผม ก็คือ อ่ากดปาดอกก่อนจากนั้นพุ่งเข้าไปตี
Here we go.
ตีแล้วก็ออกมา
Luck be with me.
อันนี้คือทางตรง แต่ว่าเราจะไม่ทำทางเดียวฮะ เราจะทำทุกๆทางนะผม เราจะได้รู้ว่าทางไหนที่เราลำได้ลำไม่ได้บ้างนะฮะ แล้วก็ถ้าทางไหนเราลำไม่ติดหรือว่าลำไม่ค่อยช่ำเก็บดอกไม่ค่อยโดน เราก็จะฝึกลำฝั่งนั้นบ่อยๆนะครับผม มันก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ฝึกเริ่มเล่นฟอร์เรนตอนแรกๆนะฮะ ก็จะทำเทคนิคประมาณนี้นะครับผม
โอเค มาไวๆเลยนะครับ เราจะมา ในอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ก็
เราจะมา combo กับ skill สองนะฮะ skill นี้ skill นี้มีไว้ปาดแบบปกติ ถ้าเป็นสมัยก่อนจะเป็นการยกศัตรูขึ้นนะ แต่ว่า patch นี้ อ่าไม่มีไม่มี stun แบบนั้นแล้วนะครับผม โอเค อ่า อันนี้ step ต่อมาก็คือปาดอกไป โอ้โห
Step first, thrust later.
อย่างนี้นะครับผม เมื่อกี้นี้แลดูกระตุกน่าดูนะฮะ โอเค ปาดอกไป ปุ๊บ ปุ๊บ ก็ออกมา โอเค ก็คือปาดอกไป กดปล่อย แล้วก็กด skill สอง แล้วก็กด คือ skill สองกดตอนที่พุ่งไปถึงตัวของศัตรูนะฮะ ก็ กดหมัดพุ่งเข้าไป ไม่รู้ว่าเข้าใจหรือเปล่า ผมเป็นคนที่สอนไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่นะผม โอเค step ต่อมาอย่างรวดเร็วทันใจนะผม step ต่อมาจะทำการปาดอกเข้าไปแล้วตามด้วย passive นะครับผม ปุ๊บ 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 โอ้ย มัน มัน มันชินทุกคน โทษ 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 คือมัน คือมันหยุดไม่ได้ <laughs> คือปาดอกเข้าไปเราจะพุ่งไปอย่างนี้ เออ พออยู่หลังศัตรูเสร็จปุ๊บก็ปาดออกมา ปุ๊บ แล้วก็เก็บดอกรอบข้างนะครับผม ประมาณนั้นฮะ เดี๋ยวรอ passive นะ ต่อมาเราก็จะใช้ passive passive ของ ฟอร์เรน ก็จะเป็น passive การพุ่งเข้าไปหาศัตรูอย่างนี้นะผม โอเค และนี่ก็คืออีกหนึ่งเทคนิคนะครับผม combo คร่าวๆของ ฟอร์เรน ก็จะมีการใช้ passive แล้วก็ปาปาดอก แล้วก็ใช้ passive แล้วก็ skill สอง แล้วก็ ulti นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่าสาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ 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 ก็ ulti พุ่งไป ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้ ประมาณนี้ สำหรับใครที่ชอบคลิปสอนแบบนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะฮะ แล้วเราก็จะฝึกรำแบบนี้นะครับผม เราจะสังเกตจากหลอด Iron Body นะฮะ เราจะฝึกรำจนกว่าหลอด Iron Body จะหมดนะฮะ หรือว่าเราจะพยายามรำจนกว่า skill ulti มันจะกลับมาตีอีกครั้งโดยที่ Iron Body ไม่หายให้ได้นะครับผม ก็จะต้องฝึกประมาณนี้นะ เฮ้ย ว้าว
Step first, thrust later. Luck be with me. Let the dance
ผมก็ฝึกประมาณนี้แหละครับผม ผมก็ไม่ใช่คนที่เล่นฟอร์เรนเก่งอะไรขนาดนั้นนะผม ไม่ต้องมาท้าหนึ่งหนึ่งก็ได้นะ <laughs> โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะผม บ๊ายบาย